มาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามางวกหน้างวกหลังหาของกินอีกแล้วค่ะ เปิดประตูตู้เย็นเลยค่ะ จับนั่นเบิ่งนี่ เลือกได้ อันนี้เนื้องัวค่ะ ซื้อมาใส่กล่องไว้แล้ว หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูที่เฮ็ดกินมื้อนี้ก็คือ ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองนี่หมู่ก็เอามาให้จ้า จากต่างจังหวัดเลยค่ะ จากสุโขทัย ก่อนอื่นเราก็สิมาลวนเนื้อก่อน ลวนเนื้อใส่น้ำมันน้อยๆ ค่ะ ผัดไปให้เนื้อมันตึง อันนี้เนื้อมันคือสิเหนียวจักหน่อยอยู่นะคะ เพราะว่ามันติดเอ็นอยู่ค่ะ เจ้อ้วนก็สิมาลวน ลวนให้เนื้อมันตึง แล้วก็สิเติมน้ำเด้อค่ะเด้อ ผัดจักหน่อย ให้เนื้อมันตึงๆ ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้ที่แล้วก็สิเติมน้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเนื้อพุ้นละค่ะ เฮาสิตุ๋นไว้ ให้เนื้อมันนิ่มจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องให้เปื่อย ให้มันนิ่มหนุบหนับ คือเวลาเฮาเคี้ยวนี่มันสิหนุบหนับในปากค่ะ ถ้าเปื่อยหลายมันสิบ่แซ่บ นี่เทคนิคก็ใส่ช้อนสั้นลงไปเลยค่ะ ช้อนสแตนเลสค่ะ ลงไป เฮาก็สิปิดฝา เปิดไฟเบาๆ ค่ะ ตุ๋นไว้จักหน่อยหนึ่ง พอน้ำแห้งนั่นล่ะค่ะ น้ำบ่หลาย มาเบิ่งเครื่องผัดค่ะ พริกจินดาแดงตำ อันนี้เป็นพริกแกงซื้อมาจากตลาดเด้อค่ะ ก็สิมีใบบักกูด แล้วก็ใบกะเพราค่ะ เก็บมาจากสวนเด้อค่ะเด้อ อันนี้หน่อไม้ดองเฮาสิไปต้ม แล้วก็มาล้างน้ำค่ะ เพราะว่าบ่มักกินเปรี้ยวหลายเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เนื้อที่เฮาตุ๋นไว้ น้ำก็แห้งแล้ว มันก็สิมีน้ำมันอยู่นิดนึงนะคะ ตอนที่เฮาลวนเนื้อ เฮาก็สินำพริกนะคะ ที่เฮาตำแล้วค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะเด้อ อันนี้บ่ได้ใส่กระเทียมค่ะ เพราะว่ากระเทียมเบิด ผู้ใดเฮ็ดกินก็ใส่กระเทียมลงไปตำนำได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ผัดให้หอม ให้พริกหอม เฮาก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงตลาด อันนี้พริกจินดาเฮานี่ก็เผ็ดละค่ะ เฮาก็เลยใส่พริกแกงนิดหน่อย ใส่ให้หอม ให้ได้สีสันนะคะเด้อ นี่เฮาก็ผัดค่ะ ผัด จากนั้นก็ใส่ใบบักกูดค่ะ ใบบักกูดลงไป ให้เนื้อมันหอมจักหน่อย หน่อไม้ที่เฮาต้มไว้ค่ะเด้อ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ที่นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัด นี่ขนาดบ่ทันได้ปรุงเด้อค่ะเด้อ นี่หอมพริกแกงขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็สิเติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำผัดแบบคลุกคลิกเด้อค่ะเด้อ ขั้นตอนนี้ก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ก็มีผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา ฝาเขียว น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนปรุง มักไผมักมัน ชอบแบบใด รสชาติใดจัดเลยค่ะ ปรุงแซ่บๆ ชิมเบิ่งแซ่บๆ เราก็ผัดให้น้ำมันแห้ง ให้น้ำมันงวดแหน่จักหน่อย นี่หอมแล้วค่ะ ใส่ใบบักกูดที่เหลือ ใบกะเพราที่เราเด็ดล้างทำความสะอาดไว้นะคะ ผัดใส่กันเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดใส่กันเลยค่ะ นี่หอมบักคักเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมเตะดังห่วยๆ โอ้ย ราดข้าวสวยฮ้อนๆ เป็นตาแซ่บเนาะทุกคนค่ะ นี่ลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ นี่ก็เมนูผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองค่ะ พู้นน่ะค่ะทุกคนค่ะ เป็นตาแซ่บบักคัก อายทวนๆ ควันห่วยๆ มาค่ะมา มาแซ่บนำกัน นี่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติก็ถูกปากเจ้าของแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย ผัดงวดนิดหน่อย อย่าให้น้ำมันแฉะหลาย พอน้ำนิดหน่อยก็ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ น้ำขลุกขลิก ผัดเนื้อหน่อไม้ดองค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บบักคัก อันนี้ก็มีปลาทูทอดนำค่ะ แก้เผ็ดเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา มากินนำกันค่ะทุกคน